ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสุขุสุคนครับผม
การเข้าฐานขอให้ต่อเนื่อง ไหลลื่นนะครับอย่าให้สะดุดนะครับ
ขอ สวัสดีคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานครับผมมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง
ตอนนี้ที่เรียงขึ้นก็เรียบร้อยนะครับ
มื้อนี้ผมเองมาเบิ่งบั้งไฟอยู่ทุ่งเศรษฐีครับพี่น้อง
ครับเสียดัง
อยู่ตำบลหนองเอิงอำเภอราศีจังหวัดศรีสะเกษของเราครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม
เสวนาพี่เด้อมาขวาทานสิ คุยกันเสวนา
ว่าบั้งไฟที่อยู่ในฐานมื้อนี้เป็นทีมงาน นาซาประเทศไทยครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม ว่าทีมงานนาซาประเทศไทยมื้อนี้สิขึ้นได้สูงบ่ครับพี่น้องทุ่งเศรษฐี อยู่หนองอึ่งครับพี่น้อง อยู่อำเภอราศีเนาะ เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมมื้อนี้เนาะ ผมเองบ่าวสิงคานก็ มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานล่ะพี่น้อง
เปิดแล้ว
ทีมงาน
ลบ 1 2 3 4 โอเค
เซียน ไทยเซียนยังของบ่าวสิงคานเนาะ
ครับ
ฝากบ่าวสิงคานไว้นำแน่เด้อพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานนำแน่ครับผม
ครับประธานนะครับทีมงานของนาซาประเทศไทย
ผมเองครับ คนมักบั้งไฟคือบอกท่านละ
ตามทางจะมีนะครับรายงานบอกให้ทราบ
ไปสนามใดก็ไปคือกันครับพี่น้องนะเฮาก็ไปเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผม
นครนำเพียง
ว่านาซาประเทศไทยนี่สิขึ้นได้สูงปานใดครับ ลำโตเวลาขึ้นสิงามบ่ครับพี่น้อง สิเที่ยงทีหลีบ่เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม นาซาประเทศไทยเนาะมื้อนี้กำลังอยู่ในฐานกำลังตกแต่งบั้งไฟอยู่ครับพี่น้อง
ส่วนแรก
มาให้ดีมาให้งามครับพี่น้องความมาตรฐานมาก่อนเนาะ
ในการดู
เพื่ออย่าลำดาบครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆ ครับบ่าวสิงคานเนาะว่านาซาประเทศไทย ทีมงานนาซาประเทศไทยสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับ ตอนนี้ก็กำลังมัดตกแต่งบั้งไฟเนาะ เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่สนาม
ในนามของนาซา
ทุ่งเศรษฐีครับพี่น้อง ตำบลหนองอึ่งเนาะ
เสวนากัน
อำเภอราศีสไลด์ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม ว่าทีมงานนาซาประเทศไทยนี่ สิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้องทำสถิติได้หลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันครับพี่น้อง
ให้ทาง
แดดก็ฮ้อนอีหลีครับมื้อนี้แต่ผมเองก็คนมักบั้งไฟเนาะ ฮ้อนก็มาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้า ทีมงานของผมก็อยู่หน้าฐานเต็มเลยครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองก็อยู่ห่างเติบครับ คนหลายเติบครับพี่น้องอยู่สนามเนาะ หลายอยู่มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งนาซาประเทศไทยนำกันครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วละตกแต่งบั้งไฟ รอจะข้าวเดียวก็แล้วครับพี่น้องเฮาก็สิได้เบิ่งว่านาซาประเทศไทยสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมอยู่สนาม ทุ่งเศรษฐีเนาะ ตำบลหนองอึ่งครับพี่น้องราศีสไลด์ครับเอ้าก็เบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม ตอนนี้ความพร้อมมีเรียบร้อยครับพี่น้องพี่เลี้ยงลงจากฐานหมดเรียบร้อย เอากลับมาเบิ่งว่านาซาประเทศไทยสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ครับเอาพร้อมแล้วครับพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งในกันเนาะ ราคาภาษาบั้งไฟเพิ่นก็ว่า60 80ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมว่าสิผ่านบ่ครับมื้อนี้ครับผม
ทางพี่น้องครับตัดสินใจเลยนะครับไปไว้นะครับ
จวดๆครับพี่น้องสายจวดเนาะผมเองบ่าวสิงคานสายจวดครับพี่น้อง
เพราะว่ามันโดนแล้ว
เฮาก็มาเบิ่งในกันครับ
ที่เลี้ยงบอกเก้าเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานทีมงาน นครน้ำเที่ยงในนามของนาซ่าประเทศไทย นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ลูกหลานพี่น้องชุมชนหนองอึ่ง ชุมชนทุ่งเศรษฐี ทำการจุดไฟเพื่อสวยฟ้าพญาแถนในมื้อนี้ ขอท่านอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจ ขอให้การจุดบั้งไฟมื้อนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย หมัดใหญ่บั้งแรก นครน้ำเที่ยงในนามของนาซ่าประเทศไทย ขอให้ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ทำคะแนนได้เยอะๆ เรียบร้อยนะครับ เอาไอ้รอดนำให้เด้อ ผมสิให้สัญญาณนะครับ รับทราบ ทุกจุดทุกหม่องเรียบร้อยปลอดภัย ขอให้ทุกท่านจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ต่อครับ เป็นไฟที่ปลายหางแกว่งวืดวาดนะครับ มากน้อยติดตาม ลุ้นกันเบิ่งนะครับ
360 กว่าแล้วครับพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นเลยบั้งไฟ ท่าทางคือสิเสียแล้วมั้งนี่ 360 มิดชิลีเลย 400 แล้วพี่น้อง บั้งไฟบ่ทันเห็นเลยนี่ เสียแท้ๆ วะ เฮ้ย กล้องบ่ติดเลย
ครับ เดี๋ยวรอเวลาจักหน่อยนะครับ
เสียแล้วครับ บั้งแรกก็สิเสียแล้วครับ
ทีมงาน
โอ้
หลายหูหลายตาหลาย
400 กว่าบ่ทันเห็นอยู่ เอ้า พี่น้องเฮา น่าสิหายแท้ๆ แล้ววะ แนมทางไหนบ่มีเลย 400 มันน่าสิใกล้เคียงติดดินแล้วเด้นี่ ไปใหม่แล้วล่ะ แต่มันบ่มี บ่มีที่นี่มันเสียนี่